ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากระเรียน ซึ่งเป็นชื่อของนกชนิดหนึ่ง คติจากนกกระเรียน มีกล่าวไว้ ในลักษณะเป็นอุปมา สำหรับพระอรหันต์ เป็นอุปมา แก่ความหมายของคำว่าพระอรหันต์ คือไม่มีเจตนาที่จะ ทำบาปหรือทำบาปได้อีกต่อไป โดยเปรียบด้วยนกกระเรียน ว่า แม่เขาจะ เอาน้ำปนกับนม ให้มันกิน มันก็สามารถแยกกินแต่นม คงเหลือน้ำเปล่าไว้ในภาชนะนั้น เทียบกันในข้อที่ว่า แม่ จะมีใคร หยอดสิ่งไม่ถูกต้องตามธรรมวินัยเช่นสุราเป็นต้น ลงในปากของพระอรหันต์ ส่วนที่เป็นสุราก็จะไม่เข้าไป จะเข้าไปแต่ส่วนที่เป็นน้ำ โดยบริสุทธิ์เท่านั้นอย่างนี้เป็นต้น ขอให้สังเกต ดูเป็นพิเศษในข้อที่ว่า พระอาจารย์เหล่านั้น มีความสังเกต กันมากน้อยเพียงไร และรู้จักเอามาทำให้เป็นอุปมา ได้ ในลักษณะอย่างไร